หลายครั้งเราชอบพูดว่าถ้ารู้อย่างนี้เราจะไม่ทำอย่างนั้น ถ้าเรารู้อย่างนี้เราจะทำแบบนี้ดีกว่า ถ้าคุณผู้ชมสามารถที่จะเดินทางไปในอนาคต หรือถ้าคุณผู้ชมสามารถที่จะเดินทางย้อนเวลากลับไปในอดีต ไปทำอะไรบางอย่างใหม่ หากเราสามารถเดินทางย้อนเวลาได้ หรือเดินทางข้ามเวลาไปในอนาคตได้ เรายังอยากที่จะทำอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการวิทยาปาฏิหาริย์ by พงศกรครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องการเดินทางข้ามเวลา ไม่ว่าจะย้อนไปสู่อดีต หรือเดินทางล่วงหน้าไปยังอนาคต เรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวเราจะมาค้นหาคำตอบกันนะครับ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์พยายามที่จะค้นหาคำตอบมานานแล้ว หลายครั้งเราได้ยินเรื่องราวขององค์กรวิทยาศาสตร์ต่างๆ ที่พยายามศึกษาวิจัยและหาเครื่องมือที่จะทำให้คนเราเนี่ยสามารถเดินทางข้ามเวลาได้ ไม่ว่าจะกลับไปในอดีต หรือว่าเดินทางไปในอนาคตการข้างหน้านะครับ ถ้าหากเราศึกษาทฤษฎีเกี่ยวกับฟิสิกส์และเรื่องราวของทฤษฎีสัมพัทธภาพ เราจะพบว่าเวลาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นตรง แต่ว่าแท้จริงแล้วนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเวลาเนี่ยมันเป็นมิติที่เป็นทรงกลม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถค้นพบช่องทางที่จะเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งของทรงกลมนี้ได้ นั่นแปลว่าเราอาจจะหาวิธีเดินทางย้อนไปในอดีต หรือเดินทางไปในอนาคตการข้างหน้าได้เช่นกัน มีการทดลองหลาย ๆ อย่าง แต่หลายการทดลองก็ไม่ได้เป็นที่เปิดเผยนะครับ อย่างเมื่อไม่นานมานี้ มีการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ฝรั่งเศสที่มีการยิงอนุภาคโปรตอน เพื่อที่จะให้มันแตกกระจาย แล้วก็ดูว่าเราสามารถกลับไปในอดีตได้หรือไม่ อันนั้นเป็นการทดลองที่คนรู้สึกว่าตื่นเต้นมาก หากว่าการทดลองนี้สำเร็จจริง ๆ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางข้ามเวลา เรื่องของการเดินทางข้ามเวลาก็มีนักเขียนหลายคนนะครับที่พยายามศึกษาแล้วก็เอาเรื่องราวเหล่านี้มาเขียนอยู่ อย่างนวนิยายที่เกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาเรื่องแรกของโลกก็คือ The Time Machine นะครับของ H.G. Wells นะครับ เป็นนวนิยายวิทยาศาสตร์ที่โด่งดังมากๆ และเป็นนวนิยายเรื่องแรกๆที่พูดถึงการเดินทางข้ามเวลา นักวิทยาศาสตร์ในนวนิยายเรื่องนั้นก็พยายามที่จะสร้างเครื่องมือที่จะส่งคนให้ย้อนกลับไปในอดีตได้ และแน่นอนเมื่อกลับไปในอดีต เขาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง มันย่อมส่งผลกระทบถึงปัจจุบันที่เราอยู่ในเวลานี้ นั่นคือเนื้อหาในนวนิยายเรื่อง The Time Travel นะครับ ในปี 1974 Philip K. Dick นักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ชื่อดัง เขาออกมาพูดครับว่าเขาสามารถที่จะติดต่อกับสิ่งมีชีวิตอื่นที่อยู่คนละมิติเวลากับเขา มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดได้เห็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในอีกหนึ่งมิติเวลา นั่นส่งผลให้เกิดความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางข้ามเวลาของ Philip K Dick อย่างจริงจัง แล้วเขาก็เอามาเขียนเป็นนวนิยายอีกหลายๆเรื่องที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ เราเองก็คงอาจจะเคยเห็นผ่านตามาแล้วนะครับซึ่ง Philip K Dick เขายืนยันว่าเขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่คนละมิติเวลากับเขาจริงๆ นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมถ้าติดตามโซเชียลมีเดียในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามีการแชร์รูปภาพคุณผู้ชมเป็นรูปขาวดำในอดีต เป็นผู้คนแต่งตัวเป็นชุดโบราณเลยนะครับ แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยมีคนแอบแฝงอยู่ในกลุ่มชนเขาถืออุปกรณ์บางอย่างที่ดูคล้ายกับโทรศัพท์มือถือ มีคำถกเถียงเกี่ยวกับภาพถ่ายนี้เยอะแยะมากมายนะครับ บางคนบอกโอ๊ยแต่งเติมภาพขึ้นมาแน่เลย เป็นภาพตัดต่อ เป็นภาพที่ใช้ AI สร้างขึ้นมา คนที่ปรากฏในภาพนั้นเป็นมนุษย์ที่เดินทางจากอนาคตแล้วย้อนไปในอดีต และบังเอิญถูกถ่ายภาพเก็บเอาไว้ได้หรือเปล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง หรือเป็นเรื่องเหลือเชื่อเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์หรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวผมเองนั้น เรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลาเชื่อหรือไม่ เอาจริงๆนะคุณผู้ชมผมก็แอบเชื่อนะ ผมเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้ ในการที่มนุษย์จะสามารถเดินทางข้ามเวลาย้อนกลับไปในอดีต หรือเดินทางไปสู่ช่วงเวลาในอนาคต เพราะความเชื่อนี้เองครับ จึงทำให้ผมเนี่ยหยิบเอามาเขียนเป็นนวนิยายเรื่องหนึ่งครับ ชื่อเกลียวกระซิบซึ่งเป็นเรื่องราวของนางเอกที่เป็นลูกหลานของโยเดียหรือเชลยศึกอยุธยาที่ถูกกวาดต้อนไปอยู่มันดาเลในยุคปัจจุบัน เธอมีความสงสัยเกี่ยวกับบรรพบุรุษ มีความไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา แล้ววันหนึ่งเกิดเหตุมหัศจรรย์ขึ้นกับตัวเอง เมื่อมินมินซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องนี้เดินทางไปไหว้พระมหาเจดีย์ซินเพียวเม ซึ่งปรากฏอยู่ในรูปหน้าปกนี้นะครับ โห น่าเสียดายตอนนี้แบบแผ่นดินไหว เจดีย์นี้พังไปแล้ว แต่ว่าตอนที่เขียนเรื่องนี้เจดีย์นี้ยังสมบูรณ์อยู่ นางเอกของเราครับไปที่เจดีย์แห่งนี้ แล้วเกิด time travel มีการเดินทางข้ามเวลากลับไปในช่วงเวลาในอดีตที่บรรพบุรุษชาวโยเดียของเธอเนี่ยถูกกวาดต้อนมาอยู่ที่อังวะหรือมันดาเลในปัจจุบันนี้เอง ก็ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆมากมาย มีคำตอบต่อสิ่งที่นางเอกของเราเนี่ยสงสัยนะครับ รวมถึงนางเอกเนี่ยได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในอดีตด้วยจนส่งผลทำให้ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไป นางเอกก็ต้องเดินทางย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะแก้ไขทุกอย่างให้กลับมาเรียบร้อยและราบรื่นเหมือนที่ควรจะเป็น จนถึงวันนี้การเดินทางข้ามเวลาในเชิงวิทยาศาสตร์ก็ยังมีความพยายามที่จะอธิบายกันอยู่นะครับ รวมถึงพยายามที่จะคิดค้นเครื่องมือต่างๆที่จะทำให้มนุษย์สามารถเดินทางข้ามกาลเวลาได้ ในวันที่เราคุยกันวันนี้ เครื่องมือนั้นก็ยังไม่ได้มีใครออกมาบอกว่าทำสำเร็จ แต่อย่างไรก็ตามมนุษยชาติของเราก็ไม่ยอมแพ้ที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางข้ามเวลานะครับ แล้วสำหรับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมมีประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ สามารถที่จะคอมเมนต์และเล่าให้พวกเราฟังได้นะครับ ส่วนเรื่องที่คุณผู้ชมจะเชื่อเรื่องการเดินทางข้ามเวลาหรือเปล่า มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ หรือว่ามันอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ไหม หรือมันเป็นเรื่องราวเหลือเชื่อที่เป็นปาฏิหาริย์ทั้งหมดนี้อยู่ที่วิจารณญาณของคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้รายการวิทยาปาฏิหาริย์บายพงศกรขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิทยาปาฏิหาริย์ตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ